สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะก่อนรับชมคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยครับสำหรับใครที่รู้ตัวนะฮะว่าชอบเกมมือถือนะครับหรือว่าติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆภายในเกมมือถือหรือว่า พี ซี นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างเกมนะครับหรือว่า trick ต่างๆภายในตัวเกมนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเชื่อว่าหลายๆคนนะครับคงจะรู้จักเกมใหม่ของทาง Garena อยู่แล้วนะครับก็คือชื่อว่า Moonlight Blade นะครับที่ใกล้จะเปิดให้บริการจริงๆแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เมื่อไม่นานมานี้นะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะมิถุนายนนะครับเขาก็ได้มีการเปิดทดสอบ ซี บี ที นะครับหรือว่าเซิร์ฟ beta ให้เพื่อนๆที่ลงทะเบียนไว้ได้เข้ามาลองเล่นกันนั่นเองนะครับแต่ว่าปิดให้บริการเซิร์ฟ beta ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมในวันที่ ยี่สิบหก นะแต่ว่าวันนี้ครับก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปเล่นเกมนี้กันในวันตอนเกมเปิดจริงๆเนี่ยท่านผู้ชมผมจะมาบอกว่าเลเวลเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆจะปลดล็อกโหมดต่างๆภายในตัวเกมนะเพราะบางคนเนี่ยเชื่อว่าก็ยังไม่ได้ลองเล่น ซี บี ที หรือว่าเซิร์ฟ beta นะครับหรือว่าทุกคนเนี่ยกำลังรอเล่นจริงเลยจึงไม่รู้ว่าเลเวลไหนเนี่ยปลดล็อกอะไรเมื่อไหร่ พี วี พี เล่นได้ตอนไหนระบบกิลเล่นยังไงนะครับหรือว่าโหมด Battle Royale เนี่ยที่เขาพูดถึงกันเนี่ยเล่นได้เมื่อไหร่นะ พอเพื่อนๆเข้าไปในตัวเกมเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเลเวลเท่านี้เลเวลเท่านี้ เราจะปลดล็อกอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาฟังคร่าวๆกันเลยครับท่านผู้ชมมา เริ่มแรกกันก่อนเลยนะครับสำหรับ Moonlight Blade นะอย่างที่ทุกคนรู้จักกันนะครับเป็นเกม MMORPG นะครับที่อลังการมากๆเลยนะครับท่องยุทธภพได้อย่างอิสระนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเลเวล ยี่สิบสอง ครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่าจะปลดล็อกอะไรบ้างนะเลเวล ยี่สิบสอง นะครับจะมีฟังก์ชันกิลนะครับรวมถึงกิจกรรมกิลที่เปิดแบบ Limited Time นะครับท่านผู้ชม แล้วก็เมื่อเพื่อนๆนะครับถึงเลเวล ยี่สิบห้า นะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะสามารถเล่น พี วี พี ได้หรือว่าปลดล็อก พี วี พี เล่นได้ หนึ่ง วี เอส หนึ่ง นะครับ พี วี พี แบบหนึ่งตัวต่อตัวนั่นเองนะครับท่านผู้ชม <coughs> ย้ำว่าเป็นออนไลน์นะครับท่านผู้ชมเจอคนจริงๆแน่นอนครับ แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับสำหรับเลเวล ยี่สิบห้า นะครับเพื่อนๆยังจะมีระบบ กวาดล้างซึ่งเป็นระบบที่เหมือนจะแจกรางวัลนะเป็นฟังก์ชันแจกรางวัลเพิ่มเติมนะครับโดยแค่ผู้เล่นนะครับเพียงเข้าเล่นเกมเท่านั้นนะครับหนึ่งด่านนี้ก็จะได้รางวัลนะครับเป็นรายวันนะ ซึ่งจะรีเซ็ตในทุกวันนะครับท่านผู้ชมมาดูกันต่อที่เลเวล ยี่สิบแปด ครับเลเวล ยี่สิบแปด นะครับจะปลดล็อกระบบ dungeon นั่นเองนะครับหรือว่าอ๋อด่านต่างๆแบบ dungeon นะครับท่านผู้ชมตะลุยบอสอะไรอย่างนี้นะครับ มาดูถึงเลเวลสามสิบสองกันบ้างนะครับเลเวลสามสิบสองนี่เรียกได้ว่าทุกคนน่าจะสนใจอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่าเปิดระบบ Battle Royale นั่นเองนะครับหรือว่าจุดเด่นเนี่ยคือการเล่นแบบทีมเวิร์คครับไม่ได้เล่นคนเดียวแล้วนะครับจะเล่นกับเพื่อนร่วมทีมแล้วนะครับเน้นทีมเวิร์กเน้นกลยุทธ์ของทีมนะครับก็วางแผนกันเองนะครับพูดคุยกันภายในเกมนะครับเปิดโหมดการเล่นที่สนุกนะครับ map กว้างกว่าปกติ พี วี พี ครับท่านผู้ชมเปิดทุกวันครับจะแบ่งเป็นสองช่วงเวลาด้วยกันนะครับช่วงเวลาที่หนึ่งนะครับก็คือตอนเอ่อเที่ยงครึ่งนั่นเองนะครับท่านผู้ชมหรือว่า สิบสองนาฬิกาครึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ สิบสองนาฬิกาถึงบ่ายสองนะครับอ่ะ เที่ยงครึ่งถึงบ่ายสองนะครับช่วงเวลาที่หนึ่งนะช่วงเวลาที่สองครับ จะเปิดให้เล่นตอนหกโมงเย็นนะครับถึงเที่ยงคืนครับ อืม มาดูเลเวลสามสิบห้ากันบ้างนะเมื่อกี้เลเวลสามสิบสองเนาะพอเราเลเวลสามสิบห้าเนี่ยจะมีกิจกรรมทัวร์นาเมนต์ที่เปิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมอันนี้น่าจะเดี๋ยวลองเข้าไปเล่นในตัวเกมถ้ามี กิจกรรมกิลหรือว่าทุกคนมีกิลเนี่ยก็สามารถร่วมเล่นได้นะครับ เลเวลสามสิบห้าครับท่านผู้ชมยังไม่หมดครับเปิดระบบ พี วี พี แบบ ห้า วี เอส ห้า ครับท่านผู้ชมอันนี้น่าจะเล่นกันเยอะเลยทีเดียวเชียวนะครับ พี วี พี ห้า วี ห้า นะครับมีโหมดการเล่นสองแบบคือหนึ่งครับศึกป่าสนนะครับท่านผู้ชมเปิด Monday Wednesday Friday Sunday นะครับหรือว่าวันจันทร์วันพุธนะครับแล้วก็ วันศุกร์นะครับแล้วก็วันอาทิตย์นะ ซึ่งตรงนี้นะครับจะเปิดให้เล่นเวลา แปดโมงนะครับถึงเที่ยงคืนเลยนะครับรูปแบบการเล่นเนี่ยจะเป็นชิงธงเก็บแต้มไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับสำหรับศึกป่าสนนะครับท่านผู้ชม มาดูในโหมดที่สองกันบ้างนะครับศึกปะทะยุทธครับ ศึกปะทะยุทธนะครับจะเปิดให้เล่นเนี่ยวันอังคารนะครับวันพฤหัสนะครับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับจะเปิดเวลาเดิมเลยนะครับก็แปดโมงเช้านะครับถึงเที่ยงคืนนะครับ ใส่กันแบบตะลุมบอลครับโหมดนี้ก็คือแบบเห็นหน้ากันแล้วก็แบบนัวกันเลยทีเดียวเชียวนะครับโหมดนี้ก็เล่นแบบโอ้โหมันอะนะครับใส่กันยับนะแล้วก็จะมีระบบพลังภายในนะเหมือนเป็น skill อีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับที่ใส่กันนะครับท่านผู้ชม มาดูเลเวลสามสิบเจ็ดกันบ้างครับ เลเวลสามสิบเจ็ดเนี่ยจะมีระบบอาชีพครับท่านผู้ชม อาชีพเสริมนะเออระบบอาชีพมีทั้งหมดหกอาชีพด้วยกันครับเดี๋ยวเรามาฟังกันนะว่ามีอาชีพอะไรบ้างครับหนึ่งครับจะเป็นอาชีพนักล่าครับท่านผู้ชมอ่านักล่านะครับลอบสังหารเป้าหมายนะครับสองผู้คุ้มกันนะครับ อ่าผู้คุ้มกันก็คือคุ้มกันรถคุ้มกันม้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สามครับนักสำรวจนะครับนักสำรวจเนี่ยจะเป็นขุดสมบัตินะครับแบบไปหาสมบัติเนาะประเมินวัตถุโบราณอะไรพวกนี้นะสี่ครับนักปราชญ์นะครับท่านผู้ชมนักปราชญ์ก็พวกแบบตอบคำถามอะไรอย่างนี้เนาะห้าครับนักปรุงครับก็จะมีตกปลาทำอาหารครับท่านผู้ชมอืม นักปรุงนะนักปรุง เราก็ต้องไปหาวัตถุดิบนะ อะไรทำนองนี้นะหกครับ มือปราบนะครับ มือปราบเนี่ยจะเป็นสืบคดีครับ อืม แบบอารมณ์ตำรวจเลยจับกุมนักโทษอะไรอย่างนี้นะ น่าเล่นอ่ะ แค่ฟังก็อยากเล่นแล้วนะครับ เลเวล สี่สิบเอ็ด ครับ จะมีเปิดระบบบ้านครับ สามารถสร้างบ้านครับ และเข้าไปดูระบบบ้านได้ด้วยนะครับ โอ้โห สร้างบ้านได้นะครับ เกมนี้นะ ใครว่าเกมนี้สร้างบ้านไม่ได้นะครับ มีนะครับ สร้างบ้านเข้าไปดูระบบบ้านได้ด้วยนะครับ เลเวล สี่สิบสอง นะครับ จะมีระบบ skill set สอง นะ ยังไม่หมดนะครับ สี่สิบสอง จะปลดล็อก dungeon โรงเตี๊ยมชาด้วยนะครับ อันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงเนาะ ส่วนในนี้นะครับ เลเวล สี่สิบห้า ครับท่านผู้ชม อันนี้ที่ทุกคนรอคอยครับ ระบบ พี วี พี แบบ สี่สิบ versus สี่สิบ ครับ ต้องขยันเล่นกันหน่อยนะ พอเกมเปิดก็เล่นกันยาวๆครับท่านผู้ชม จะได้ปลดล็อก พี วี พี เล่นกับเพื่อนๆได้อย่างเมามันนะครับ เล่นในทุกโหมดมันก็โอเคเนาะ เออ สี่สิบ versus สี่สิบ นะครับ จะเปิดในช่วงแบบ limited time นะครับ ก็คือจะเปิดเวลา หนึ่งทุ่มห้าสิบห้า นาทีนะครับ ถึง สองทุ่มนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะเป็น สองทุ่มสิบ นาทีนะครับ ถึง สองทุ่มสิบห้า ก็คือเปิด ห้า นาทีนะ อืม เปิดประมาณ สิบ นาทีเนาะ ประมาณ สิบ สิบห้า นาทีนะครับ เลเวล สี่สิบห้า นะครับ ก็ยังมีระบบ clan นะครับ ระบบพวกพ้องนะ ซึ่งต่างจากระบบกิลด์นะครับ ตรงที่ใช้นะครับ รับ buff อีกทีหนึ่งนะ เป็นการรวมกลุ่มเพื่อนมานะครับ รวมกลุ่มเพื่อนมากกว่ากิลด์นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือแบบคนเยอะมากๆ ทุกคนนึกออกไหม เออ คือจะแบบคนจะเยอะมากๆนะครับ ไว้มีประโยชน์นะครับ ต่อเพื่อนที่เล่นด้วยนะครับ อ่า ได้ buff ค่าความสนิทต่างๆนะ แล้วก็ปาร์ตี้ที่เหนียวแน่นนะ ทุกคนแบบเราจะเล่นกันแบบเยอะมากกว่าเดิมอะอะไรทำนองเนี้ยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของที่บอกไปนะครับ ก็คือจะมีค่าความสนิทด้วยนะครับ ตรงนี้นะ เลเวล ห้าสิบ ครับท่านผู้ชมจะมีระบบสร้างอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ระบบ dungeon เรือนจันทรานะครับ นะฮะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีร่องรอยเงามืดนะครับ พินอสูรนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเลเวลต่างๆภายในเกมนะ ซึ่งก็น่าจะทุกคนน่าจะแบบเห็นแนวทางแล้วว่าเลเวลเท่าไหร่นะครับ ปลดล็อกอะไรบ้างนะ ผมก็อยากทำคลิปคอนเทนต์แบบนี้มาให้เพื่อนๆบ้างนะครับ จะได้รู้รายละเอียดเพิ่มเติมภายในเกม เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย เชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามเกมนี้ก็คงจะได้เล่น ซี บี ที ไปแล้วนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าอีกกลุ่มนึงเนี่ยที่ยังไม่เล่น ซี บี ที ก็คงอยากจะรู้และก็อยากจะแบบ อยากได้ความรู้อยากมีความรู้เข้าไปเล่นในเกมตอนเกมมันเปิดจริงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ถ้ามีการอัปเดตไงผมก็จะรีบมาแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบสำหรับเกม Moonlight Blade ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ